รีวิวแบบเรียวๆให้ฟังเลยดันลอป Enersave สามร้อย สองชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะจ๊ะ ใช้ดีขนาดที่ว่าจองกันไว้เพราะอะไรพามาดู ยางดันลอปเนี่ยจะผลิตในประเทศไทยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือมอกซึ่งมาตรฐานของดันลอปเนี่ยมาจากต้นฉบับที่เป็นประเทศญี่ปุ่น ผลิตบ้านเราส่งออกไปทั่วโลกนะคะ แล้วยางตอนนี้แทบที่จะเป็นยางติดรถ ที่มีคุณภาพ แบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์นะคะ ใช้ดันลอปแล้วก็เนี่ยลายนี้เลยเนี่ย อี ซี สามร้อย Enersave สามร้อย ตัวเนี้ยช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ นี่ลูกค้าทั้งสองเจ้าก็ใช้ดอก Enersave สามร้อย หมดเลย เอาที่ว่ารีวิวเข้าใจง่ายมากที่สุดก็คือรถส่วนตัวของที่ร้านเองก็ใช้ดันลอปเหมือนกัน <laughs> นี่พามาดูนะจ๊ะ ดันลอปแต่อันนี้จะเป็นลายดอกที่แบบสปอร์ตหน่อย เป็นลายดอกอ่า แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า คือมันวิ่งแบบ ดูวัยรุ่นหน่อยอะลายดอกมันสวยหน่อย ส่วนดอก Enersave จะเป็นดอกลักษณะแบบยางติดรถเน้นนิ่มเงียบ เออก็โอเค รีวิวไว้เท่านี้อ้ออีกอย่างหนึ่ง ดันลอปอะมันมีประกันให้สูงมาก ประกันตัวโครงสร้างอะสี่ปี แล้วก็ตัวเนื้อยางประกันตั้งสี่หมื่นโล จริงๆสี่ปีเราก็ใช้ยางจน คุ้มแล้วอะจริงๆยางมันต้องเปลี่ยนทุกสองปีเนาะก็ลองไปดูกัน ว่าถ้าเลือกจ่ายแพงอีกนิดนึงมันไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่ว่าได้ยางคุณภาพมากกว่า มันก็น่าสนใจอยู่นะ อีกตัวเลือกหนึ่ง โอเค ไปก่อนจ้ะ เรียวๆเรียวๆ